สวัสดีครับ EP นี้เราจะพามาแนะนำการใช้ตัวกราฟที่เป็นลักษณะเหมือน Gantt Chart ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันมีวัตถุประสงค์ไว้ดูช่วงเวลานะครับว่าเรา ช่วงเวลาเนี่ยผมดูดึงมาสักทีมงานหนึ่ง นะครับว่าทีมงานคนไหน เขาจะ ว่างช่วงไหนบ้างนะครับ อันนี้คือมองว่าโปรเจกต์ที่มันต่อเนื่องกัน ตามช่วงเวลานี้ ถ้าผมจะดูตามพนักงาน ผมเลือกคนนี้มา สิ่งที่ผมเห็นคือ เขาจะมีทำงานต่อ มีบางงานเนี่ยเขาทำยาวๆเลยนะครับ และบางงานเขาจะมีซ้อนกัน นั่นแปลว่าถ้าเกิดคนที่เขาไม่ได้ มีงานเยอะขนาดนี้เนี่ย เขาอาจจะมีช่วงเวลาที่เขาว่าง ช่วงนี้ผมสามารถมาวางแผนงานให้เขาได้นะครับ นั่นคือวัตถุประสงค์ของการพามาดูใน EP นี้ ซึ่งรูปแบบที่เรามองเนี่ย เมื่อกี้เป็นมุมมองของโครงการ ทีนี้ผมเทียบให้เห็นว่าจะดูตามโครงการแล้วเห็นว่ามีโครงการนี้มีใครอยู่บ้าง ที่ทำอยู่ช่วงไหนนะครับ สังเกตมันก็จะขึ้นข้อมูลมาให้ดูนะครับ หรือผมจะดูด้านล่างว่า คนคนนี้ทำอยู่ในโครงการไหนช่วงไหนบ้าง นะครับ ก็จะสามารถดูแล้วแต่เราดึงมุมมองมาดูว่าจะดูในมุมคนว่าทำอะไร หรือมองว่ากิจกรรมนี้มีใครทำบ้าง นะครับ เราสามารถดูได้แบบนั้นเป็นการจัดการ resource นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันว่าเรามีขั้นตอนยังไงนะครับ มาเริ่มจากการ สร้างรายงานกันนะครับ ถัดมาเมื่อเราเข้ามามันก็จะให้เราเลือกแหล่งข้อมูลนะครับ ตัวนี้ตัวอย่างข้อมูลที่ผมจะนำเสนอวันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างของ Google Sheet นะครับ เป็น Google Sheet ตัวนี้เป็นตารางที่ผมให้ทีมงานมาวางแผนในการ จองคนทำงานนะครับ เนื่องจากว่าทีมงานเป็นลักษณะ Full Resource นะครับ ก็ผมใช้ตัวก็ทำแบบที่เคยสอนก็คือ Copy มานะครับ แล้วก็มาระบุ URL Google Sheet นะครับ เราคลิกไม่ต้องตรงนี้ กดเพิ่มครับ โอเค เมื่อกดเพิ่มแล้วเราก็จะได้ตัวฐานข้อมูลนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ทำตามขั้นตอนที่เราเคยเรียนกันมาก็เปลี่ยนชื่อหน่อยนะครับ Resource ครับ เป็น ทีมงานและกันตั้งเป็นทีม ก็จะมี field อะไรบ้าง มี field วันที่เริ่มต้นวันที่สิ้นสุด มีกลุ่มของทีม มีชื่อของทีมงานนะครับ แล้วก็มีโปรเจกต์หรือโครงการที่เราจะทำหรือกิจกรรมที่เราจะทำนะครับ ก็เสร็จสิ้น ทีนี้ผมเลือก Layout เป็นแบบอิสระนะครับ ตัวนี้เป็นตัวตารางที่มันจะ default มาให้นะครับ เรา ไม่ได้ใช้ตัวนี้สำหรับวันนี้นะครับ เราจะใช้ตัว มาดูที่แผนภูมิครับ วันนี้จะนำเสนอตัวแผนภูมิตัวนี้ กันก็คือ Timeline ครับเป็นลักษณะเหมือนเราเคยเห็น นี่พอลากเข้ามาปุ๊บมัน default เลยมันเหมือนมันรู้จักเลยว่า เราจะทำอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีซ้อนๆกัน ผมก็จะมากำหนดเรื่องของอะไรบ้างกำหนด เราดูเดี๋ยวผมดูอันแรกก่อนอันแรกเนี่ยดูตาม โครงการว่าโครงการนี้ มี เดฟคนไหนบ้าง นะครับก็นี่คือเป็นชื่อของทีมงานนะครับ 100% นะครับตรงนี้ก็ผมเลือกตาม โปรเจกต์ว่าโปรเจกต์นี้มีใคร เรามาเซตรูปดูรูปแบบกันนะครับก็จะมีเรื่องของ Start เวลาสิ้นสุดก็ Finish มีครบแล้วนะครับ ช่วงข้อมูลก็วันอิงตามวันที่ Start หน้าถัดมา ชื่อของ Gantt Chart ตัวนี้ผมไม่ ใส่ชื่อเป็นโปรเจกต์และพนักงานในช่วงที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวยังไม่แก้ชื่อ ตัว ตามมิติข้อมูลก็คือคนละโปรเจกต์กันก็ โปรเจกต์เดียวกันสีเดียวกันครับสังเกตว่าโปรเจกต์ Marketing เนี่ย มันจะมี ผมยืดก่อนก็ได้ นี่ ที่สีเดียวกันคนทำงานอยู่1 2 3 4 คน นะครับตามช่วงเวลาอันนี้คือดูว่าในโครงการนี้มีใครบ้าง นะครับ แล้วก็ แสดงข้อมูลถ้าไม่มีก็เราเป็นค่าว่างเนาะ แล้วก็เลือกกำกับอะไรบ้าง แสดงป้ายกำกับ แต่งสีแถบ อันนี้คือเปลี่ยนสีไม่เหมือนกันเราจะเอาตามป้ายกำกับ นะครับจะได้ดูง่ายว่ากลุ่มเดียวกันมีใครบ้างในช่วงเวลานั้น จัดกลุ่มตามป้ายกำกับอันนี้สังเกตตรงนี้นะครับ กดปุ๊บ มันจะ ปรับกลุ่มให้เลยนะครับว่าโครงการ Fix and Service เนี่ยมันจะมีคนอยู่ นะครับ เหล่านี้ นะครับนั่นเป็นสิ่งที่เราจะเห็นก็คือทำให้เรารู้ว่า ในโครงการนี้มันมีใครอยู่บ้าง เพิ่มผมขอเพิ่มตัวควบคุมครับ ควบคุมเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ เป็นเงื่อนไขให้เราดูว่าเวลาเราดึงรายงานมาเนี่ยเราเห็น Gantt Chart แต่ณตอนนี้เราโฟกัสเฉพาะบางโครงการแปลว่าเราก็เลือกว่าอยากดูโครงการ Point of Sale เท่านั้น มีคนอยู่ 10 คนเนี่ยใครบ้างครับเราก็จะเห็นว่าตั้งแต่ปี 2024 อันนี้แปลว่ามันยาวมากเลย สิ่งที่ผมควรจะเอามาอีกก็คือเรื่องของช่วงเวลาคุมเช่นผมเลือกช่วงเวลาตั้งแต่มกราเลยนะครับ เอาเฉพาะมกราจนถึงสิ้นปีนี้ ข้อมูลมันก็จะถูกฟิลเตอร์มาให้ว่าในปีนี้เนี่ยคนที่อยู่ในโครงการนี้มีแค่นี้นะครับสำหรับโครงการนี้ถ้าเกิดผมดูโครงการเพิ่มโอเคผมดูอาจจะดู canteen ดู food for OTOP ดูเฟอร์นิเจอร์มีหลายโปรเจกต์แล้วแปลว่าก็จะเห็นข้อมูล คนที่เข้าไปร่วมในแต่ละช่วงเวลา เช่นคนนี้ครับ 28 เมษายนจนถึง 8 สิงหา แล้วก็ช่วงนี้อีกช่วงหนึ่งก็คือมีเป็นช่วงๆแต่นี่คือโปรเจกต์เดียวกันในสีเดียวกัน เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์คือถ้าเกิดเราต้องการดูแบบดูเป็นกลุ่มดูสมาชิกเนี่ยเราสามารถใช้ตัวกราฟนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองปรับสีเผื่อจะได้ดูได้น่าจะง่ายขึ้นหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เราแก้ชื่อได้ว่าเป็นข้อมูลของโครงการ ชื่อโครงการเอามาเพิ่มอีก เอาอะไรเข้ามาอีก เอาชื่อทีม ชื่อทีมก็เป็นกลุ่มนะครับ ชื่อทีมหรือชื่อแผนกเราก็ตั้งชื่อทีม ทีมงาน ชื่อทีม แล้วก็เอาพนักงานมาด้วยเผื่อเราต้องการระบุรายบุคคล นี่คือเมื่อกี้ผมโชว์ให้เห็นว่าเราสามารถฟิลเตอร์ดึงข้อมูลมาตามช่วงเวลาตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปพาไปแนะนำอีกวิธีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งในการกำหนดช่วงที่เราสามารถเปลี่ยนได้เองตอนที่เรา deploy หรือ publish ตัวรายงาน ผมก็ต้องมาตั้งที่หน้าปัจจุบัน แต่ถ้าเกิดมีรายงานเดียวเนี่ยเซตอันไหนก็ได้เหมือนกันครับ ก็จะมากำหนดว่าผมจะเลือกกำหนดค่าจากตัวทีมเนี่ยแหละ แล้วก็วันที่ที่ผมจะกำหนดช่วงที่เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ก็คือมันมีเป็นอัตโนมัติหรือกำหนดเอง ในที่นี้เนี่ยผมก็จะกำหนดอย่างที่ทำเมื่อกี้ก็คือเอา 2025 นี่แหละ เอาเดือนมกรานะครับ fix ที่นี่เลย แล้วก็ไปจนสิ้นสุด 2026 เอาสักกลางปีนะครับ นี่คือใช้ช่วงวันที่นี้ ที่กำหนดเองนะครับ เป็นข้อมูลตรงส่วนของไทม์ไลน์เหล่านี้ครับ มันก็จะเริ่มตั้งแต่ปี 2025 แน่ๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเสาะเรียงลำดับกันว่าจะให้เริ่มลำดับเท่าไหร่ตั้งแต่นี่ข้อมูลเรียงลำดับ จัดลำดับ จัดลำดับอยู่ไหน นี่ครับ จัดลำดับเราจะจัดลำดับตามวันที่สตาร์ทเพื่อจะได้เห็นว่าอันไหนเริ่มก่อน อันนี้เริ่มตั้งแต่ปี 2024 นะครับ แต่มันลากยาวมาจนถึงปัจจุบันเป็นเดือนตุลาก็แปลเรามันเลยโผล่มาด้วยนะครับสำหรับรายการนี้ ส่วนรายการนี้มันเกิดขึ้นที่ 24 เหมือนกันแต่มันยาวมาถึงธันวานะครับ ส่วนใหญ่อันไหนที่ยาวมาเนี่ยมันก็จะติดมา เวลาที่ผมจะดูเนี่ย ผมก็จะรู้ว่าโปรเจกต์เหล่านี้มันมีใครอยู่บ้าง อันนี้คือมุมหนึ่งที่เราเอาโปรเจกต์เป็นตัวตั้ง ทีนี้เดี๋ยวผมจะเงื่อนไขตรงนี้เพื่อนๆทำเป็นแล้วเนาะก็คือสามารถมาดูได้ว่าอยากดูเฉพาะทีม SA อยู่ในโครงการต่างๆ มีใครบ้างนี่ก็จะมีแต่ละกลุ่ม มีอันนี้คือเหล่านี้คืออยู่ในกลุ่ม SA ทั้งหมดที่ฟิลเตอร์ขึ้นมา ผมก็จะรู้ว่าอยู่ในโครงการไหนบ้าง ทีนี้ถ้าเป็นรายบุคคลกดตรงนี้ออกเลือกทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เป็นชื่อก็ตั้งเป็นชื่อพนักงาน แล้วก็เดี๋ยวผมเพิ่มตัวแผนภูมิเพื่อนับจำนวนโครงการ ว่าเรามีทั้งหมดโครงการกี่โครงการนะครับ ตรงนี้เป็น Metric Record เขานับอะไรนับมิติข้อมูล field หลักก็คือ field Project Record เขาจำนวนรายการที่เกิดขึ้น เปลี่ยนเป็นโปรเจกต์นี่ 40 โปรเจกต์นะครับ ทั้งหมดมี 40 ดูคอลัมน์นี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดผมเขา พนักงาน ครับยังไม่เน้นจัดก็คือเน้นการใช้ ตัว Object ให้เพื่อนๆเห็นว่าเราเอามาใช้ยังไงเซตอะไรบ้าง ผมต้องเลือกแผนภูมิมาแล้วก็เลือก ตัวนี้นะครับวันนี้คราวนี้ฝั่งนี้เป็นเอาพนักงานแล้วกัน แล้วก็เปลี่ยนเป็นจำนวนของ Dev นะครับมี 33 คน นะครับ ตัวโครงการมี 40 โครงการ แต่มันก็มีช่วงเวลาไม่ได้ซ้ำกันเนาะ ทีนี้ นี่คือชื่อโครงการตัว 40 เมื่อกี้ ครับ ซึ่งข้อมูลของการ ที่โชว์ตรงนี้ครับชื่อโครงการตรงนี้มันนับอะไรบ้างมันนับ Record Count ตรงนี้ ว่าโครงการเนี้ย Point of Sale 10 ตรงนี้ 10 ตรงนี้คือจำนวนคนที่อยู่ในโครงการ ถ้าเรามีมูลค่าโครงการเราอาจจะไปซ้ำยอดของโครงการมันก็ได้หรือเป็น field อื่นๆตอนนี้คือ มัน default ที่จำนวนเมื่อกี้เรา default ที่ record count ก็คือจำนวนของรายการ ครับ เราสามารถไปเป็นค่าอื่นได้ที่ถ้าเกิดเป็นคนเป็นตัวเลข ชื่อทีมก็เหมือนกันแปลว่าตรงนี้ มันก็จะมีสมาชิกในทีมว่า มีกี่คนอันนี้คือผมเลือกทั้งหมดก่อน จะได้เห็นภาพว่าทีมนี้ก็จะมีทีม PHP เนี่ย19 คน นะครับ SA 16 ที่อยู่ในกลุ่ม นี่คือ Project Name ชื่อทีมไม่ถูก ชื่อทีม นี่ต้องเป็นกลุ่ม นะครับแล้วก็ นี่ครับ กลุ่มทีมส่วนตรงนี้อ๋อ นี่ครับ Metric ก็คือ Record Count ทำให้งง นะครับสิ่งที่เราจะเห็นก็คือนี่37 SA เท่านี้ C Sharp เท่านี้ Android เท่านี้ มีกลุ่มอะไรบ้างนี่ ดูที่ PHP เลยครับแล้วเขาของ PHP มี อยู่ในโครงการเหล่านี้30รายการ เรานับอันนี้ดีกว่า นับด้วย metric ของ dev เขา dev ในทีม นี่ครับ อย่างนี้มันถึงจะได้เป็น ตามจำนวนจริงก็คือถ้าเกิดผมเลือกทั้งหมดนะครับ เมื่อกี้ ทำสับสนเหมือนกัน ก็คือ 33 คนเนี่ย ถ้าเรานับที่ dev ในกลุ่มเนี้ยก็จะได้ 17 14 24 28 29 30 31 32 33 คนนะครับ ตรงและ แปลว่านี่คือนับจำนวน คนในทีม เมื่อกี้ผมไปนับโปรเจกต์มันเลยกลายเป็น 40 ซึ่งมันไม่ได้สัมพันธ์กับกลุ่มของทีมงาน นะครับ ทันไหมนี้ผมทำตรงนี้ครับ ผมเลือกเขานี่คือฟังก์ชันเขาจำนวน นะครับจำนวนจะนับตามโปรเจกต์นับตามพนักงาน นับตามเราตามวัน เราเลือกซึ่งความเหมาะสมของมันคือ ตรงนี้มันคือชื่อของทีมชื่อของแผนก ชื่อของหน่วยงาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะโชว์ก็คือ คนภายใต้หน่วยงานนั้นจำนวนคน นะครับ ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ถ้าเราจะไม่โชว์ก็ได้เหมือนกัน เราก็ตัด metric นี้ออก นะครับ มันก็จะไม่โชว์ ครับแต่การโชว์ก็จะทำให้เรามีข้อมูลอีกมุมหนึ่งที่จะเห็น นะครับ ผมโชว์ที่เป็นข้อมูลของ พนักงานในทีม แล้วเรียงลำดับล่ะ เรียงลำดับจากทีมที่มากสุดก็เราเลือกได้ครับ ตรงนี้เรียงตามชื่อก็ได้ นะครับ เรียงตามชื่อของ อันนี้คือเรียงตามชื่อทีม ผมเอาตามเรียงตาม record เขาแล้วกัน ปริมาณมากไว้บน นะครับจากมากไปน้อย นี่ก็แปลว่า 10 อยู่ด้านบนเนาะเมื่อกี้ นี่ครับ 10 อยู่ด้านบน แล้วแต่เพื่อนๆจะสลับได้แล้วก็แก้ชื่อเมื่อกี้เราแก้ยังไง เราคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็มากำหนดว่าชื่อทีมงาน ชื่อทีม นะครับ ครบแล้วเนาะนี่คือรูปแบบหนึ่งที่เราจะดูว่ากราฟนี้โปรเจกต์นี้มีใครบ้าง ซึ่งเมื่อกี้ตอนแรกผมบอกว่าอยากรู้ว่าใครทำอะไรช่วงไหนเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูดึงพนักงานเนี่ย มาอยู่ทางด้านซ้ายบ้าง แล้วก็จะได้รู้ว่าพนักงานคนนั้นทำโปรเจกต์ไหนครับ เช่นผมดึงชื่อของ ผมแล้วกัน มิสเตอร์ทีเนี่ย อันนี้คือทำให้เห็นว่าผมอยู่ในช่วงเนี่ยจากช่วงเดือนเมษาจนถึง กรกฎาสิงหาเนี่ย มันจะมีซ้อนกันอยู่ที่ canteen ที่ Fix and Service นะครับที่ Furniture Rental ที่ E-procurement นะครับ นี่คือดูได้แบบนี้ ทีนี้ผมขอเพิ่มอีกหน้าหนึ่งทำการทำซ้ำคัดลอกนะครับ เมื่อกี้ผมคลิกคัดลอก เพราะว่ารายงานเราเนี่ย ถ้าเกิดผมมีส่ง URL นี้ไปให้หัวหน้าให้เพื่อนร่วมงานเนี่ย เขาก็จะได้เห็นทั้งสองรายงาน สามารถเลือกดูมุมได้ว่า คนนึงอยากดูมุมของโครงการ อีกคนนึงอยากดูมุมพนักงาน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูมุมพนักงานเนี่ย เดี๋ยวผมแสดงในอันที่2ครับ ก็คือดูในมุมของพนักงาน dev อยู่นี่ แล้วก็ดึงโปรเจกต์ไว้ที่นี่ แค่นี้ผมก็จะได้แล้วว่าพนักงานคนนี้ครับ นายวิสารพีเนี่ยทำงานอยู่ 3 โครงการครับทำงานอยู่ 3 โครงการ แล้วก็เพราะมันกรุ๊ปตามชื่อพนักงานให้เลยนะครับ สามารถดูได้งั้นช่วงถ้าผมจะต้องใช้อย่างเอาถ้าเราผมซูมเอาเวลาเข้ามาวันที่เข้ามาเพิ่ม วันที่ใช้ตัวนี้ได้นะครับ ผมเอาอันนี้เป็นสตาร์ทครับ แล้วก็ผมเลือกผมเปลี่ยน format เพราะวันที่มันก็จะมี format วันเดือนปีเนาะผมสามารถเปลี่ยนเป็นเดือนของปีนะครับตั้งแต่ start from เดือนของปีถึง finish เนาะก็คือเลือกเดือนของปีเหมือนกันเห็นยังให้มันจะเป็นยังไงเดือนของปีก็คือนี่ครับ มันจะยุบให้ และตรงนี้เดี๋ยวผมเรียงลำดับจากมากไปน้อยแล้วกัน เพื่อให้เดือนล่าสุดอยู่ด้านบนนะครับ การเรียงลำดับอยู่ด้านล่าง ก็คือเรียงลำดับ start เนี่ยแหละนี่เรียงลำดับจาก field start ตรงนี้เอาจากมากไปน้อยนะครับ มันก็จะเอาเดือนล่าสุดไว้อยู่ด้านบนนี่ส่วนตัวนี้ก็เช่นกันเดี๋ยวผมทำแบบเดียวกัน เอาเรียงลำดับคือจัดเรียงตามวันที่สิ้นสุดเอาจากมากไปน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมจะดูโครงการเฉพาะมิถุนา6 เดือนนี้ครับ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาจนถึงปัจจุบัน อยากรู้ว่ามีโครงการไหนที่ active บ้างใครทำอะไรอยู่บ้างที่มันเริ่มเนาะตัวนี้มันถูกฟิลเตอร์ว่าโครงการเหล่านี้มันยังไม่จบนะครับ ผมเอาที่เริ่มก่อนนั่นแปลว่าสิ่งที่ผมจะเห็นตอนนี้คือมันมีทั้งหมด 18 โครงการ แล้วก็ dev 23 คนที่ทำงานอยู่ในช่วงนี้ นะครับซึ่งไล่ตั้งแต่คนนี้แปลว่าช่วงที่เป็นช่องว่างตรงนี้ครับเขาว่างผมสามารถ ไปออกแบบหรือเอาไปวางแผน งานอื่นๆให้เขาได้นะครับดูเป็นรายบุคคลเนี่ย คนนี้มีงานซ้อนกันอยู่ในช่วงคนนี้ไม่มีงานซ้อนเลยแต่ว่าเขาจะเสร็จอยู่ที่ประมาณ16พฤศจิกาแปลว่า20พฤศจิกาผมน่าจะวางแผนต่อได้แหละ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรา สร้าง แดชบอร์ดสร้างรายงานขึ้นมาเนี่ย วัตถุประสงค์ในการที่เราจะดูนะครับมันจะทำให้เราออกแบบกราฟออกมาได้ตรงเพื่อจะได้ตอบโจทย์เราว่าเราเห็นแบบนี้แล้วเราวางแผนอะไรต่อได้เราได้ข้อมูลไปทำอะไรต่อตัดสินใจได้นะครับแบบนี้ท่านแปลว่า คนที่ใช้ Pool Resource คล้ายๆกับที่ผมยกตัวอย่างเนี่ย สามารถวางแผนจัดงานให้กับคน จัดคิวงานให้กับคนเหล่านี้ได้ ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดกรุ๊ปทัวร์ไกด์ทัวร์ก็มาวางแผนได้โดยที่ มี ช่วงเวลาซ้ำกันเหลื่อมกันเพราะบางงานมันเตรียมงานอยู่ในกรุงเทพงานอยู่ใน ประเทศที่สามารถทำงานได้มากกว่า1งานบางงานพอเข้าสู่ช่วงที่ต้องทำงานจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่สามารถทำซ้อนได้ก็แปลว่าเราจะเห็นช่วงเวลานั้น นะครับนี่คือตัวอย่างให้เห็น2มุมก็คือมุมงานหรือกิจกรรมกับมุมของคนที่เอามาจัดนะครับเราจะใช้ตัวไทม์ไลน์ตัวนี้ครับเป็นตัวบอกช่วงเวลา นะครับถ้าเกิดในมุมของทีมพัฒนาโปรแกรมเมอร์เนี่ยเขาก็จะมี Software Development Life Cycle มีช่วงเวลามี phase ซึ่งอันนั้นเนี่ยสามารถเอาไปคิดต่อยอดได้จากโจทย์ตัวอย่างนี้
อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาด เทคโนโลยีสิ่งดีๆ นะครับ เจอกันใหม่ครับ